ก่อนจะถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะได้พิจารณา ประเด็นเรื่องที่ สี่สิบ สว ยื่นร้องให้ถอดถอนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่ามีข่าวลือหนาหูออกไปมาก นะครับว่านายกเศรษฐาจะชิงลาออกก่อน และหรือจะชิงยุบสภา นะครับ ปรากฏว่าเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวจำนวนมากก็เลยไปสอบถามท่านนายกเศรษฐา นายกเศรษฐายืนยันเสียงแข็งหนักแน่นนะครับว่า ไม่ลาออก ก่อนวันที่ สิบแปด และไม่ชิงยุบสภาก่อนวันที่ สิบแปด แต่ถามว่านายกเศรษฐา มีสิทธิ์ที่จะออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ แน่นอนที่สุดครับนายกเศรษฐามีสิทธิ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะ เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่า นายกเศรษฐาต้องถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการแต่งตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าประกาศไม่ลาออกไม่ยุบสภาแต่ก็อาจจะต้องออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยถอดถอนจากการเป็นนายกรัฐมนตรีครับ